เก้าอี้ด้านหน้าว่างอยู่นะคะ วันนี้อากาศเป็นใจค่ะผอ.ขา นะคะฝนไม่ตกนะคะผอ.แดดเริ่มมาแบบ อุยอุย อากาศ ในลานแห่งนี้นะคะโปร่งโล่งสบาย
มันรุดง่ายจังวะ
ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
เออสักแป๊บรุดเลยนะรุดเองเลยนะ
เออเออมันรุดเองเลยนี่ไงว่าผ่านหน้า
มันปั๊มไปโฟกัส
ท่านผู้ร่วมเสวนาอาจารย์รุ่ง
ไอ้ใบไม้ข้างล่างอยู่
นี่อ่ะผ่านหน้าขอเสียง
พร้อมไหมคะวันนี้ พร้อมมากนะคะอาจารย์รุ่งเตรียมตัวมานานมากนะคะที่จะมาคุย
เปิดไอ้ แมนนวลเลย <laughs> มุนเนาะ
ถ่ายพวกเห็นไหม
ไม่ทราบได้ถ่ายรูปสวยๆกันไว้หรือยังเอ่ย ยังเหรอลูกอ๋อ แต่ว่าตะกี้พี่โจกับพี่กิมเก็บภาพลูกไว้แล้วนะ เก็บไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่เริ่มทานเบรกเลย อันนั้นเก็บไว้เป็นหลักฐาน อีกสักครู่เดียวนะคะ ตะกี้นะคะท่านที่เดินทางมาถึงก่อนเนี่ยทางทีมงานเราได้ เปิดเพลง ให้ฟังกันหนึ่งในนั้นนะคะเป็นเพลงสัญญาหน้าอามรู้จักไหมคะ ใครร้องคะ สัญญาหน้าอามของใครเอ่ย ของ มีคนแอบกระซิบแต่ไม่ได้ยินเดี๋ยวให้น้องๆตอบดีกว่าน้องๆทราบไหมคะเป็นของใคร ไม่ทราบ ร้องเป็นไหมคะ ขอสักท่อนได้ไหมลูก ใครเป็นนักร้องลูกยกมือเร็ว อ๋อ ขอสักท่อนได้ไหมลูก เชิญด้านหน้าหน่อยได้ไหมคะ เพราะตอนนี้พี่ๆรอฟังอยู่ แต่ว่าคิดว่าแถวหลังน่าจะร้องได้ ผู้ชายแถวหลังร้องได้ไหมลูก ได้ สักท่อนไหมคะแข่งกับโกไข่ เอ๊ะแล้วขึ้นต้นเพลงยังไงแล้วนะคะ เสียงดังดีมากเลย ขึ้นต้นเพ เดี๋ยวเอาไมค์ไปให้ดีไหมคะ เดี๋ยวเดินไมค์ให้ดีไหมคะ วันนี้มีการไลฟ์สดผ่าน Facebook ของสำนักด้วยนะคะ ตั้งแต่เริ่มเปิดงานจนจบงานเลยวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นหน้าน้องๆทุกคนเนี่ยค่ะ พี่ๆก็จะแพนกล้องไปที่ทุกคนเลยนะคะ มีการไลฟ์สดด้วย นะคะ วันนี้อย่าทำเป็นเล่นนะคะ ได้นะ ยิ้มสวยๆลูก อ๋อ ยิ้มในแมสไม่เห็นแต่ตายิ้มได้ ถอดแมสยิ้มแล้วค่อยปิดไปอีกรอบหนึ่ง ปิดปากได้อย่าปิดตานะลูกนะ แมสเอาไว้ปิดปากได้ ไหนใครจะร้องเพลง ตอนนี้คอยฟังอยู่ เราในฐานะแขกผู้มาเยือนไหนร้องให้กับชาวราชภัฏฟังหน่อยดีไหมคะ นะคะ ขณะนี้ท่านอธิการเดินทางมาถึงแล้ว เด็กๆไม่ได้ร้องเพลง เดี๋ยวหลังจากจบค่อยร้องก็ได้นะลูกนะ <laughs> โอเค ค่ะ เรียนเชิญท่านอธิการ ท่านรองอธิการเชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วนะคะ เราพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โครงการสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต พุทธศักราช 2563 นะคะ บรรยากาศในวันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆ อากาศไม่ร้อนนะคะ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะ ในลำดับแรกค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต กล่าวเปิดงานค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คานพยุงพันธ์ กล่าวรายงานต่อท่านประธานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กับเรียนท่านประธานกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คานพยุงพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักศิลปะ และวัฒนธรรมในนามของคณะ ผู้จัดโครงการขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญประสานการเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ประจำปี 2563 ในวันนี้ ในโอกาสนี้กระผมขออนุญาตท่านประธานกล่าวถึงรายละเอียดของโครงการและวัตถุประสงค์ โดยสังเขปดังนี้ โครงการ สืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2563 เป็นโครงการของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนการรวบรวมจัดทำข้อมูลองค์ความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมเพื่อการเผยแพร่สู่สาธารณะ ทั้งนี้สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้รับเกียรติจากวิทยากร ร่วมกิจกรรมเสวนาประกอบด้วย คุณสุทิน จันทโรภาสกร กรรมการและเลขานุการมูลนิธิจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้ง คุณอัศวิน อรรถธรรม ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลตลาดใหญ่ และอาจารย์ประเสริฐจริยะเลอพงศ์จากคณะวิทยาศาสตร์จากคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมเสวนาในหัวข้อสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต และได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือในการส่งนักเรียนเข้าร่วมฟังการเสวนาในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญประสานการประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการและให้โอวาทแก่ผู้ร่วมโครงการกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับเรียนท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาท่านผู้บริหาร ท่านวิทยากร และผู้เข้าร่วมโครงการ ทุกท่านนะครับวันนี้ดีใจนะครับที่ เห็นพวกเรานะครับให้ความสำคัญ กับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็คือเทศกาลถือศีลกินผักนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมนะครับที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็นคนรุ่นต่อไปนะครับที่จะ ทำการทำนุบำรุงนะครับศิลปวัฒนธรรมนะครับของชุมชนท้องถิ่น ครับวันนี้เรามีคณาจารย์นะครับที่สนใจในเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับรวมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับขอบคุณทีมงานของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ
ฮะ อ๋ออ๋อ
ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญ ผมนึกอยู่เสมอนะครับว่าสิ่งที่จะถ่ายทอดไปสู่บุคคลรุ่นต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับ มันเป็นรากเหง้าในการใช้ชีวิตของพวกเรานะครับก็ ถึงแม้ว่าในจังหวัดภูเก็ตนะครับจะมีเทศกาลกินเจแต่พวกเราก็อยู่ได้ในสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับวันนี้ท่านวิทยากรนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่นะครับได้ให้ความสำคัญและก็มีการหวงแหน ประเพณีที่พวกเรายึดถือกันมานะครับครับก็วันนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขอเปิดโครงการนะครับ ดีๆในวันนี้และก็ขอให้การจัดกิจกรรมในวันนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกประการนะครับครับขอบคุณและสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะคะในลำดับต่อไปนะคะขอเชิญท่านอธิการท่านรองอธิการผู้บริหารวิทยากรอาจารย์ถ่ายภาพร่วมกันนะคะไปยืน หันหน้ามาทางเวทีให้กับทุกท่านดีนะคะจะได้เห็นทุกท่านด้วยนะคะค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะเชิญท่านผู้ร่วมเสวนาเชิญคณาจารย์นะคะ เราจะถ่ายภาพจากเวทีไปด้านหลังนะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านโปรดยืนขึ้นนะคะเราจะได้เห็นหน้าของทุกท่านชัดเจนนะคะน้องๆเชิญยืนขึ้นนิดนึงนะคะ กราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะและในลำดับต่อไปนะคะเป็นการแสดงอันสวยสดงดงามนะคะโดยสาขาวิชาศิลปะการจัดการแสดงนะคะซึ่งน้องๆเตรียมพร้อมอยู่ด้านใน
สำนักเรียบร้อยแล้วนะคะการแสดงชุดนี้ค่ะชื่อการแสดงว่าอัตลักษณาจริตลีลาอิสตรีขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงนี้ค่ะ นี่คือผลงานสร้างสรรค์นะคะที่ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างนะคะโดย อาจารย์นะคะคณะอาจารย์จากสาขาวิชาศิลปะการจัดการแสดงแล้วก็พี่ๆนะคะในสาขาด้วยนะคะน้องๆอบจ.บ้านตลาดเหนือพี่ๆน่ารักไหมลูกน่ารักนะคะต้องบอกว่านี่คือผลงานของเรานะคะและยังมีอีกหลายชุดทีเดียวนะคะถ้ามีโอกาสก็จะได้รับชมกันนะคะในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับวันนี้คือการเสวนาบนเวทีนะคะเสวนาในเรื่องของการสืบสานประเพณีถือศีลกินผักในมุมมองต่างๆของ ผู้ร่วมเสวนานะคะงั้นในลำดับนี้ขอเรียนเชิญผู้ร่วมเสวนาทั้ง3ท่านบนเวทีและจะขออนุญาตแนะนำท่านบนเวทีเลยนะคะเรียนเชิญคุณสุทินนะคะคุณอัศวินแล้วก็อาจารย์ประเสริฐเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ จะได้ร่วมกันคุยอย่าง สะดวกนะคะค่ะ คิดว่าวันนี้บรรยากาศในการพูดคุยขอเป็นเรื่องของการเล่านะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองต่างๆ ร่วมกันระหว่างวิทยากรทั้ง3ท่านนะคะ ด้านซ้ายมือสุดของดิฉันนะคะ เป็นกรรมการและเลขานุการมูลนิธิจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเกงนะคะ คุณสุทินจันทโรภาสกรค่ะ ท่านถัดมานะคะ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมตำบลตลาดใหญ่นะคะ คุณอัศวินอรรถธรรมค่ะ และอยู่ใกล้ๆนั้นเลยนะคะ คุณหน้าคุณตาหล่อเหลานะคะ ท่านอาจารย์ประเสริฐจริยะเลอพงศ์นะคะ ท่านอดีตรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษนะคะ ขณะนี้เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารนะคะงั้นใน ช่วงนี้นะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่จะร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งคิดว่าความรู้ในวันนี้ชั่วโมงครึ่งไม่พอ แต่น่าจะเป็นการเล่าหรือพูดถึงแก่นของการกินเจในปีนี้ ซึ่งต้องบอกว่าการกินเจในปีนี้มากับวิกฤตนะคะ มากับภาวะวิกฤต แต่ในฐานะที่เป็นผู้สืบสานวัฒนธรรมเราจะจัดการสิ่งเหล่านี้อย่างไรนะคะนั้นในประเด็นแรกๆนะก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องนี้ ขอ ทางด้านคุณสุทินหรือคุณอัศวินเนี่ยได้ลองเล่าที่มาที่ไปต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของการกินเจเกิดเทศกาลกินเจได้ยังไงค่ะ คุณสุทินค่ะ ขอบพระคุณท่านอธิการนะคะกราบขอบพระคุณค่ะท่านรองอธิการนะคะ
ครับก็กราบสวัสดี ครับ
พอดีท่านมีภารกิจประชุมต่อนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ร่วมสัมมนาและก็ น้องๆที่เข้ารับฟังการสัมมนาในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วเราก็พูดถึงเรื่อง ประเพณีถือศีลกินผักเนี่ยหลายๆคนก็คุ้นเคยกันมานะครับสำหรับผมเนี่ยนะก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะไม่เคยห่างเหินจากพิธีกรรมเรื่องนะประเพณีทางด้านถือศีลกินผักครับ ฮัลโหล ครับ ก็อยากจะเท้าความว่าจริงๆแล้วณวันนี้เราเจอคำว่าวิกฤตโควิดเนี่ยถามว่าประเพณีของเราเนี่ยถ้าย้อนหลังไปเนี่ยนะครับหลายๆท่านก็คงเคยได้ยินว่ามาบางท่านบอกว่ามีตำนานเกิดจากที่เมืองกระทู้ ที่นะครับแต่ว่าอีกตำนานหนึ่งก็เกิดจากในตัวเมืองภูเก็ตเนี่ยแหละครับคือตรงที่บริเวณซอยรมดี นะครับทีนี้ถามว่าวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยเราในอดีตเนี่ยเราเคยเจอไหมถ้าท่านเคยหลายๆท่านเคยได้ยินมาแล้วว่ากำเนิดของ ตำนานที่กระทู้ก็เกิดจากโรคระบาดนะครับซึ่งมันก็ย้อนรอยกลับมาถึงณวันนี้ว่าเราก็เจอโรคระบาดเช่นกัน นะครับ ส่วนวิกฤตที่ ทางที่ตำนานที่เกิดขึ้นในตัวเมืองภูเก็ตหรือเมืองทุ่งคาเนี่ยนะครับเราก็เจอวิกฤตนะครับ นะวิกฤตที่เราเจอก็คือไฟไหม้ ศาลเจ้าที่กินผักในซอยรมณีนะครับนั่นเราถือว่าเป็นวิกฤตครั้งหนึ่งนะของการกินผักเหมือนกันนะครับแต่เป็นเขาเรียกอุบัติการไฟไหม้นะครับทำให้เกิดการ นะครับ ย้ายอุปกรณ์กินผักเนี่ยไปยังสองศาลเจ้านะครับครั้งแรกก็ส่วนหนึ่งก็ไปฝากไว้กับศาลเจ้าพุทธจ้อนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ไปที่ศาลเจ้าบางเหนียวนะครับแล้วก็เกิดตำนานของประเพณีถือศีลกินผักทั้งสองศาลเจ้านะครับหลักฐานสำคัญเนี่ยนะครับในประเพณีกินผักเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยการจะจัดประเพณีจีนอะไรเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากทางราชการนะครับ เราเจอหลักฐาน ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือจดหมายขออนุญาตนะครับจัดประเพณีกินผักนะครับของสองศาลเจ้านะครับคือศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยกับศาลเจ้าบางเหนียวนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2466 นะครับซึ่งทำให้เราเชื่อว่า ประเพณีเนี่ยมัน มีเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับมีการจัดการเป็นรูปแบบนะครับ ส่วนถามว่าปรากฏการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันมีผลพลวัตผลกระทบมาเรื่อยมานะครับส่วนหนึ่งถ้าน้องเคยได้ยินเรื่องของนะครับ การเปลี่ยนแปลงการปกครองรัฐบาลที่หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็มีเรื่องของการ นโยบายนิยมไทยนะครับ ยุคนั้นคนเคยได้ยินนะครับว่ามีการปิดโรงเรียนจีนนะครับมีปิดสมาคมจีนนะครับ เปลี่ยนแปลงเรื่องการแต่งกายนะครับ ชุดอะไรต่างๆให้ ไม่ให้ใส่กางเกงจีนไม่ใส่นะครับให้ไปสวมหมวกสวมอะไรนะครับ นั่นมันก็มีผลกระทบต่อประเพณีจีนเหมือนกันนะครับว่าไอ้ประเพณีถือศีลกินผักเราเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะทีนี้โดยภูมิปัญญาของบรรพชนเราเนี่ยนะเราต้องเรียกว่าเป็นความฉลาดในการที่จะรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะเราก็ต้องหาวิธีการที่เขาเรียกว่าเบ่งเบนความสนใจนะครับที่มีผลกระทบจากการเมืองเนี่ยนะครับนะว่าไงให้ประเพณีเราเนี่ยคงอยู่นะครับหลายท่านเคยเห็นไหมครับว่าทำไมนะเราต้องจุดประทัดใส่ตัวเหรียญหรือเสลี่ยงใหญ่ที่เป็นที่ประทับองค์นะครับกิ้วอ๋องนะครับหรือว่านะครับองค์ประธานนะครับที่เราอัญเชิญเวลาออก แห่นะครับในรอบเมืองนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็น กุศโลบายของบรรพชนที่พยายามที่จะกลบเกลื่อนรักษาไว้ซึ่งประเพณีแต่ณวันนี้เรามีความเข้าใจแล้วผมว่าสิ่งเหล่านี้เราสามารถถอยร่นกลับมาได้ นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปจุดประทัดใส่ตัวเหรียญแล้วนะครับเราสามารถที่จะรักษาขนบธรรมเนียมดั้งเดิมได้กลับมาอยู่ที่เดิมได้นะครับในวิกฤตเนี่ยมันก็สอนบทเรียนเราหลายอย่างแล้วเราก็กลับมาสู่ที่เดิมได้ นะมาครั้งนี้ก็เหมือนกัน นะครับเราเจอวิกฤตของโควิดนะครับก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะหลายๆท่านเจอนะครับเดี๋ยวมีการประชุมงดประเพณีพิธีกรรมโน้นพิธีกรรมนี้จะไม่มีขบวนแห่บ้างไม่มีอะไรบ้างนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องหาทางออกร่วมกันว่าอะไรคือสมดุลที่จะสามารถจะรักษาประเพณีของเราและก็แก่นของเรานะครับสำคัญคือแก่นของประเพณีเนี่ยนะครับจะต้องคงอยู่นะครับถามว่าแก่นของประเพณีกินผักเนี่ยนะครับพิธีกรรมเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าพิธีกรรมเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ
คำว่าในส่วนพิธีกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างคะที่บอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเช่น
ครับเดี๋ยวต้องคุยกับทางคุณสุทินคุณสุทินนี่เป็นเจ้าสำนักเลยนะครับ
งั้นต้องคุยกับเจ้าสำนักแล้วค่ะคุณสุทินค่ะที่บอกว่า
นะ
ตะกี้เนี่ยคุณอัศวินพูดถึงเรื่องของแก่นน่าสนใจมากกับคำนี้ค่ะคำว่าแก่นในการกินเจคืออะไรคะ
ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเท้าความในสมัยโบราณก่อนที่จะสืบทอดประเพณีกินเจมาก่อน ซึ่งมีการเล่ากันหลายประวัติว่ากินเจมันเกิดจากเมืองจีนยังไง บางคนก็ว่าเกิดในสมัยราชวงศ์ซ้อง ราชวงศ์ซ้องคือยุคของเปาบุญจิ้น มาเกิดในปลาย สมัยราชวงศ์ซ้องและตอนนั้น ซ้องกำลังจะล่มสลาย ทีนี้ราชวงศ์หยวนก็คือเจงกิสข่านกำลังจะบุกเข้ามาตีซ้อง ตอนหลังกษัตริย์องค์สุดท้ายซึ่งมีอายุ5 ขวบของราชวงศ์ซ้องเนี่ยก็มีขุนนางพาหนีนี่อีกประวัติหนึ่งนะครับก็มาขุนนางพาหนีแล้วหนีไม่รอดก็ไปกระโดดน้ำตายนี่ประวัติหนึ่งอีกประวัติหนึ่งก็คือเขาบอกว่ากินเจเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิง หมิงก็คือไม่ไกลจากเราก็ประมาณ200-300 ปีได้พอหมิงก็มาชิงแล้วก็มาเป็นจีนปัจจุบัน ส่วนหมิงเขาก็ที่เขาบอกว่าเป็นหมิงเพราะถ้าเราไปดูที่ศาลเจ้าเนี่ยมันจะมีป้ายอยู่2 ตัวเป็นภาษาจีนนะครับเป็นกุศโลบายที่เขาเขียนกลับกันเมื่อเราเอามากลับก็มันจะเป็นตัวหมิงขึ้นมา เป็นสองตัวนี้มันจะเป็นคำว่าหมิงของจีน นี่ก็อีกประวัติหนึ่ง ทีนี้เนี่ยการกินเจที่สืบทอดมาในปัจจุบันของ ผมพูดของจุ้ยตุยที่พูดก่อนนะว่า มันเป็นการไว้ทุกข์ ถ้าจริงๆมันคือการไว้ทุกข์เพื่อรำลึกถึงกษัตริย์ที่เสียชีวิตไป นะฮะอีกประวัติหนึ่ง